ທຸກຄົນ ตอนนี้นุชก็ยังอยู่บ้านน้องอยู่คือเก่าเนาะ ตอนนี้ย่างอยู่ริมถนน <laughs> กำลังว่าสิไปหากินข้าวแลงเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน ດຽວໄປເບິ່ງກ່ອນ. ตอนนี้ทุ่ม 1 แล้วทุกคน มื้อนี้นอนพี้คืนหนึ่งเนาะ ค่ำละ นุชมาค่ำก็เลยบ่ได้ถ่ายอีหยังให้เบิ่งมากมายเนาะ มาค่ำ บ่ฮู้เขาเจ้าสิกินหยังเนาะ โอ้ สຽງດັງຂະໜາດ ຄິດຮອດບ້ານທຸกคน ມັກບັນຍາກາດແບບນີ້ຂະໜາດເລີຍ. ດຽວຍ່າງໄປຮ້ານນ້ອງກ່ອນ. บรรยากาศเนาะ อันนี้เป็นร้านหมูกระทะ มีลานจอดรถอยู่ทุกคน มีลานจอดรถอยู่ แต่ว่าร้านน้องยังบ่มีป้ายหม่องหั้นเนาะ แต่ว่ามีป้ายหม่องนี้แล้วนี่ เป็นป้ายบักใหญ่ๆ ผู้ใดมาก็อย่าลืมมาแวะเด้อทุกคน อาหารแซ่บ อาหารคล้ายๆ กับร้านนุชเลย ตำบักหุ่ง มีปลา มีไส้กรอกอีสานก็มีเนาะ ตำแซลมอน นี่อยู่ติดถนนแบบนี้เลย เส้นตลาดบางบัวทองเด้อ ผู้ใดมา นั่นร้านน้อง ร้านก็น่านั่งเด้อทุกคน เป็นห้องแอร์ น่านั่งขนาด มีหม่องจอดรถกว้างขวาง ข้างๆ สิเป็นร้านหมูกระทะ ร้านหมูกระทะคนหลายเนาะ ไปได้เข้าร้านกัน
ไข่ไก่ โบเบีย แมงลัก โหระพา
น้ำมันก็ดำแท้ อันนี้ในครัวร้านน้องเด้อทุกคน ลง ลูกแม่ใจเด้อนี่สู บรรยากาศเนาะ ในร้านมีลูกค้าอยู่ประมาณสองสามโต๊ะทุกคน นี่ก็กำลังสั่งของอยู่ มันคือขวดบ่คือกัน อันนี้นมเนาะ นมเจ้านาย น้องชายนุชคันขายนี่ทุกคน โทรสั่งได้เด้อ ผู้ใดอยู่แถวบางบัวทองนะ นี่เบอร์โทรตามนี้ นมสดผสมโยเกิร์ต เดี๋ยวนุชสิลองชิมเบิ่ง เป็นตาแซ่บ อ้าว ลืมนี่ แม่เอามาให้ สิเปื้อน อ๋อ แล้วได้สองใบ เป็นตาแซ่บทุกคน แซ่บ
กินอะไรติดใจ จะซื้อกลับนั่งนี้เหรอ
ขวดจักบาทเกาะ 40 บาท แซ่บเลย 40 บาท ผู้ใดอยู่แถวบางบัวทองเนาะ สั่งผ่านไลน์แมนก็ได้ นี่เบอร์ตามนี้เลย โอ้ย มันคือบ่ชัด แซ่บอีหลีเด้นี่ นมสดผสมโยเกิร์ต
ไม่เห็นนะ
ลืม
มันน้ำเท้า
ลืม
ใส่ไม่เป็นไรต้นอ้อเลย
ไอ้สร้างบ่เหลือมาให้
รถออกบ่ได้นะ
เหรอ
โอ้ยมันนั่งหลังได้เหรอ
เอาร้านมาบ่ได้
ก็ไปละท้ายนี่ ไปเขาลำบากใจซื่อ
ไปลำบากใจ
โอ้ยเดี๋ยวลำบากใจแล้ว เบิ่งจะโตกันนะครับต้นอ้อนี่
เป็นยัง
เอาโอ้ยดำไปถ่ายนี่
คือ คนสูสีกันน่ะมันเอากันมาว่าอะไรเลย เออ ถ้าเจียวนะร้านนางนามัน
ไม่แล้วเหรอ
ฮะ
จะซื้อโทรศัพท์ไว้แล้วเหรอ
บ่ได้ซื้อ เอาแม่เอาเบิ่ง เบิ่งทุกคน คนงาม คนงามอยากอาย บอกว่าสิถ่ายไปให้ยายเบิ่งแม่เบิ่ง พ่อเต็งก็ยังเฮ็ดหน่อย มึงเฮ็ดดังคำ มึงเฮ็ดดังคำ กูเฮ็ดได้ในยูทูบเลย เรารีบแต่เราจะเป็นอยู่ หัดลิ้น ผู้แซ่บอีหลีเด่น
กะลำห้า แบบติดกันหมดเลย ก็คือบ่ได้ขายลูกค้า ขายให้แต่พนักงาน
เหรอ
เราสร้างใหญ่ สีด้าสอง
สเปรย์ก็กิน
น้ำมันก็ซ้ำมัน
โอ้ แซ่บเลยทุกคน
เมื่อวาน เมื่อวาน
ปล่อยส่วนนี้ ปล่อยเนี่ยว่าซื้อเบียร์มากิน
เจ้านอนพี่เรามาเนี่ย
หาที่จนมาขี่กระเตือนมาจะกินที่โตจนที่ขับ ถามว่าปอลูกหมูเขาปานนี้วะ จงมาเก่งก็บ่แม่นกูกินข้าวมาแล้วมันกินข้าวอิ่มปั๊บแล้วมาชวนมากินข้าวได้บ่อีหลีเอาไปเก็บไปกินจากไอ้เมื่อกี้นี้ สิได้มาปล่อย
กินเมิดเกลี้ยงเลยทุกคน เดี๋ยวเมือโน้ตสิซื้อเอาเมือกิน แซ่บ มันถ้าแช่ตู้เย็นมันสิแบบว่าเป็นวุ้นๆหั่นนะ เปรี้ยวๆนิดนึง มันๆ แซ่บขนาด ค่ำแล้วทุกคน บรรยากาศชิล <laughs> อยู่หลังกกไม้ โอ้ย ชอบจังเลยบรรยากาศแบบนี้ บ่มีลูกค้า นาง ครัวมันอยู่แบบนี้ เป็นครัวนี่ ครัวเปิดเนาะ ย่างออกมาลิ้นอยู่นี่ ถ้าเกิดว่าบ่มีลูกค้า ทางหลังจะเป็นกกไม้ อู้ นุชชอบขนาด คนสวยมาจากโรงเรียน เอ้ย ไม่ใช่ มาจากหยังนะ มาจากปลาละจ้างคนเลี้ยง <laughs> สวัสดีค่ะเร็ว
จ้าเร็ว
สวัสดีค่ะเร็ว
จ้ามันจ้าหลงอะ
สวัสดีค่ะเร็ว
จ้า
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
หน้าใสขึ้นแล้วเนี่ย เริ่มผมมาแล้ว มาสวัสดีเร็ว อุ้ยแต่เร็ว อุ้ยแต่เร็ว เด็กน้อยย้าน เด็กน้อยย้าน
สวัสดีค่ะ
ยังจำอยู่นะเนี่ย จับมือหน่อย จับมือหน่อย
มีขนมนะ
เออ มีก็มีแต่ไม่ได้เอามา อยู่บ้าน โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้วโอ้ยไปไม่ได้โอ้ยไปไม่ได้
ไม่ไม่
กลัวเราอย่างนี้ จ้าเร็ว มาสุดก่อนทุกคนมาสุดก่อนพาเราตกกันตกยังวะ ตก โซฟา เนาะ เนาะ โอ้ยผมนี่นะไม่ขึ้นสักที อุ้ยแต่แล้ว หลานยาน อ๋อเราไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่เดือนเอง ทำไมจำกันไม่ได้ฮะ จะ ไหนฟันมีกี่ซี่อีกแล้ว ไหนฟันมีกี่
อย่าหายอย่าหาย
ทำลูกเขาร้องไห้ทุกคน เฮ้ยหลานกู
อร่อยจังเลย ลงไหลมาแต่ก็ยังย้ำก็ได้ เดี๋ยวอีกบ่เกิน10 นาที
หน้าเปลี่ยนไปเนี่ย
อ่ะพูดจ้าก่อนนะจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโชว์หน่อยขอบคุณค่ะ อุ้ยอุ้ยตกอันนี้
หลอกหลาน
อันนี้นี่นี่นี่
นั่ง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  เดี๋ยวนะนุชป้อนเลย
ไม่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 นี่นี่ไม่เอาไม่เอาพี่ดาวจะเอาให้ไม่ให้นนเอาให้หรอกนี่ไง ไปมาที่ดู
เอาขนมล่อทุกคน เอาขนมล่อ
อะไร นี่มีเด็กด้วย
อร่อยจังเลย ล่อหลานกินเองอิ่มเองนะทุกคน อร่อยไหม หน้าเขาเปลี่ยนไปอะ ตอนนั้นนุชมาแบบหน้ายังเด็กน้อยอยู่นะเนาะอันนี้หน้าใส่วิ่ง เนาะหน้าใส่วิ่งเลย
ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานยังไง
ทำกิน จ้าเลย
มันกินไม่ได้สิพี่ดาวทั้งวันแล้วอ่ะ นี่มากินส้มนะ
ส้มโอ ว้าวส้มโอ
เร็ว
กินไหมคะนี่หลงจะกินแล้วนะถ้าน้องไม่กินอ่ะ
น้อง
แบบมามอง
ยำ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 ไหมยำมายำ
ไปก็ได้ เฮ้ยเลยล่ะ <laughs>
ไม่เอา
อ้าว
ไม่เอา ไม่เอา
อ้าว หลงก็จะกิน ดู ดู ดูพี่หลงหน่อย
หลง อย่าแย่งน้องนะ ไม่ได้นะ ของน้องนะ ของน้อง โน
ทุกคน ราคาอาหารร้านน้องสายนุชบ่ได้แพงเลย เมนู มียำสะเดาก็มีทุกคน ยำสะเดากุ้งสด อาหารสิคล้ายๆ กันเลยนะ อาหารคล้ายๆ กันกับร้านนุชเลย นี่ราคาตามนี้เลย บ่ได้แพงเลย
เดิน เดินมา เดินมา อ่ะ เดิน เดินมาสิ เดินมา
ปัดมือทีมีตั้งฮะ
ค่ะ
ราคาตามนี้ทุกคน ต้มแซ่บ อุ้ย
คิดเงินเหรอ
ຢູ່ຮ້ານນຸດຊິກິນເຂົ້າສວຍນະ ບໍ່ຄ່ອຍກິນເຂົ້າໜຽວ. ເຮັດກັບເຂົ້າກໍຊິເຮັດແບບອາຫານໄທນະ ອາຫານລາວ ໂດນໆເຮັດເທື່ອໜຶ່ງ. ສ່ວນມາກຊິເຫັນກິນແຕ່ອັນຜັດອີ່ຫຍັງທີ່ມັນງ່າຍໆເນາະ. ຊຸບເຫັດ ແຊບມາກທຸກຄົນ. ຊຸບເຫັດເນາະ ອາຫານພະລັງງານນະນີ້. ແຈ່ວ. ມີແຈ່ວ. ກິນແຈ່ວແລ້ວກໍຕ້ອງ ອັນນີ້ຄໍໝູທຸກຄົນ ຈ້ຳແຈ່ວ. ຂໍໜ້ອຍ
ໃຫ້ແມ່ເອົາເລີຍ
ຂໍໜ້ອຍ
ໃຫ້ແມ່ເອົາເລີຍ.
ຂໍໜ້ອຍ.
ຂໍ
ກິນໄໝ?
ເອີວ່ະ. ໂອ້ຍ.
ຫວານຈິງ. ຢ່າຖ່າຍເຫັນເຂົາເລີຍ. ຄວາມສ່ວນຕົວເຂົາ ຢ່າໄປຖ່າຍເຫັນເຂົາ. ຢູ່ເຮືອນລີລໍລີລໍ
ລີລໍ.
ເຮົາຕ້ອງຈ້ຳຄືເຮົາ.
ຮະ.
ເວລາເຮົາເບິ່ງ ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງ.
ອໍ.
ไม่หิวเท่าไหร่ ข้าวจะหมด
อย่านะ อย่านะ ไม่เอา อยู่คนละฝั่ง นั่งคนละฝั่ง ไม่เอา
อันนี้บรรยากาศร้านน้องชายทุกคน ร้านน่านั่งนะนี่ แบบมันมีกระจกแบบนี้ นี่ ถ้าเกิดว่าตอนกลางเว็นแดดออกก็สิเอามูลี่ลงเนาะ ม่านรูดลงมา นี่อยู่ติดถนน โอ้ย วิวงามขนาดเนาะ
ລົດນີ້ບໍ່ແມ່ນລົດ
ລົດຮ້ານເຮົາລະ ລາຄາ ລາຄາ ລາຄາ.
จ่ายก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องจะเอา
ไม่ อุ้มก่อนดิ อุ้มก่อน
ให้อุ้มก่อนนะ
อุ้มก่อนได้ไหม อุ้มก่อนได้ไหม ไม่ให้อุ้มทุกคน ตอนนี้ก็ยังบ่ให้อุ้ม น่าสิคุ้นก่อน อยู่นำประมาณมื้อสองมื้อถึงสิให้อุ้มเนาะ โอ้ย ตอนนี้รอเขาเจ้าสิเກັບຮ້ານແລ້ວທຸກคน สิ 2 ทุ่มแล้ว เขาเจ้าปิดຮ້ານ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ แม่ขึ้นบ้านป้าแล้ว ตอนแรกว่าสิกินลาบ อันว่าสิกิน พากันเฮ็ดลาบดิบกิน แต่ทีนี้ค่ำแล้ว อันเขาเจ้ามา รถมา เขาเจ้ากินข้าวแล้ว มันก็เลยบ่ได้ไปตลาดตะลีอิหยังเลย อด ไปรอบหน้ามาก่อนเนาะ ร้านย้ายมาจากร้านเก่าเด้เนาะ
ย้ายมาจาก
เออ ย้ายมาจากร้านเก่า ย้ายมาได้กี่เดือนนะดาว
ได้ 2 เดือน
ได้ 2 เดือน
2 เดือนแล้ว
อ๋อ จะขึ้นละ อันนี้ทางเข้าทุกคน อันนี้โซนทางนอกเนาะ อันนี้เป็นร้านอันอาหารตามสั่งเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงนี่ อันนี้ก็ร้านเดียวกันเนาะ เจ้าของเดียวกันกับน้องชายนุชเองเนาะ นี่ เจ้าของเดียวกันเด้อ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเปิดตั้งแต่เช้าเนาะ ปิด 5 โมงแลง นี่ นุชก็ลืมมารีวิวเนาะตอนนั้น ลืมมาถ่ายตอนที่ยังบ่อันนั้น นี่เป็นບ່ອນຄິດເງິນ.
มันไปเห็นอันเฮาใน YouTube สมัครเป็นเส้น
เฮ้ย วันนี้มีออเดอร์ที่ยกเลิกด้วยเหรอ
ไปเลย
อ้าวมือเลย เขาเจ้ากินข้าวอิ่มแล้ว ร้านหมูกระทะเขาเจ้าว่ามันแซ่บคนไล่หลาย เนาะ เสียดายมากเลยเราอิ่มแล้ว เขาเจ้าก็อิ่มกันหมดแล้ว เบิ่งนู้นแซ่บเบิ่งทุกคนบรรยากาศ เขาเจ้าว่าอันมันแซ่บน้ำจิ้มแซ่บนะเจ้าว่าน่าจะขายเป็นซุดแล้วก็มีอันลานจอดลงจอดรถอย่างนี้ไซส์อันร่วมกันเนาะเป็นร้านอันน้องชายนุชก็คือกัน ก็คือไซส์ร่วมกัน ไปกินแล้วหมูกระทะร้านนั้นแซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่ร้านหมูกระทะ
น้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บเหรอซุดเท่าไหร่ ค่าเป็นซุดเหรอ
ค่าเป็นชุด
อ๋อ
250
250 250นี่อิ่มจากคน
ชุดใหญ่500
อิ่มจากคน
โอ้คนนี้สองคนเลย
ชุดเดียวนะ500เหรอ
ชุดน้อยชุด
อิ่มเลยเหรอ250อิ่มคนนึงเหรอ อ๋อ250อิ่มสองคนนะทุกคน ของผู้ใด
ของ เออป้า
โอ้ยเครื่องหลายกันแล้วก็ ขึ้นมาบ้านแม่แล้วทุกคน นี่ทุกคน พาขึ้นมาเบิ่งห้อง ผู้หญิงเนาะโอ้ ของเยอะจังเลย ว่ามีไฟวะดาว ห้องทางเทิงนี่เนาะ เออ ว่ามีไฟจริง ทางนอกหลอดไฟขาด เปิดประตูออกไปจะสิเป็นอันนี้เนาะ สิเป็นระเบียงเป็นหนทาง เปิดประตูอยู่บ้านนี้
เปิดไปอยู่
ว้ายทุกคน อุ้ยเสียว แต่ก่อนบ่รู้สึกอย่างแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่แบบที่สูงๆโดนเสียว เสียวมากเลย กลางคืนก็สิประมาณนี้เลยทุกคน ແບບຢູ່ບ່ອນອັນ ອຸ້ຍ พระจันทร์ โอ้ พระจันทร์ในเมืองกรุงเป็นแบบนี้ทุกคน
อันนี้เมืองกรุงวะนี่
เสียวๆ เออ เมืองกรุงแหละ อยู่ບ່ອນนู้นอยู่มันเป็นหมู่บ้านนะทุกคน เงียบสงัดอิงติ้ง กลางคืนก็ได้ อันนี้สิมีรถแล่นอยู่ตลอดเวลา
อืม
ตรงไปทางนี้ก็สิเป็นตลาดบางบัวทองเนาะ อันตลาดบางบัวทองออกไปพูนไทรน้อย ออกไปสุพรรณเนาะ แล้วก็อันถ้าเกิดว่าเลี้ยวไปทางนี้ก็สิเป็นบางใหญ่ อันนี้ก็สิไปทางพูน ไปทางกรุงเทพทุกคน ทางกรุงเทพกรุงไทย แล้วก็ไปซอดวังนู้นเฮ็ดงานก็ได้เนาะ อันนี้นะ ไปกรุงเทพกรุงไทย ไปหมอชงหมอชิตก็สิไปทางนี้เลยเนาะ วิวกลางคืน คนหลายตลอดเลยร้านหมูกระทะ เขาปิดจักโมง
5 ทุ่ม
เออ 5 ทุ่ม สุดเขาขายบ่แพง 250 เอง สมัยนี้ 250 หายาก
350
อุ้ย อันนี้ใครก็ไม่รู้ทุกคน เมี้ยว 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 ทองเหรอ อยู่บ้านนู้นก็แมวนะ ที่บ้านพุ่นก็แมว จักมาแต่ไสได้ทุกคน ขวนยังนี่ดาว ขวนยัง
ขวนแต่ก่อนเป็นดิ้งก็เสียเวลาซื้อมา
โอ้ โอ้ น้อง ขวน ไฟดับเตียนนี่
ไฟดับ
จะมีห้องน้ำในตัวนะ อยู่ทางนอก
ไฟดับ
อันนี้สิวิวทางหลัง อันนั้นสิ
อุ้ย
ตกใจหมด
เดี๋ยวจอด
เทศบาลนะทุกคน นั่นไฟหุ่งๆ อันเทศบาลบางบัวทอง ของเยอะจังเลย โอ๊ย ทองมาอึตรงนี้เหรอ
ใช่ ข้างนอกด้วย ตรงนั้นด้วย
ฉันละไม่ให้อยู่นำนะแบบนี้ ก็สินอนนี่คืนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนอนนำน้องดาว แล้วสิเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง เล่าเรื่องความเก่าความหลังให้ฟัง สมัยตอนเฮ็ดงานอยู่ออฟฟิศ ส่งของตอนนั้นเนาะ ม่วนๆ เด้ ตอนนั้นอยู่กันครบทีมเนาะ แต่เดี๋ยวนี้แยกย้ายไปมีครอบครัวหมดแล้ว ต่างคนต่างมีครอบครัว มีลูกมีเต้าไปหมดแล้วเนาะ บางคนก็เมือบ้าน บางคนก็เมือบ้าน เหลือนุชกับดาวนี่แหละเนาะ ยังบ่มีครอบครัว ส่วนที่เหลือเขาจะมีลูกมีครอบครัวกันหมดแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน แล้วมาเล่าความเก่าความหลังให้ฟังเนาะ เสียวทุกคน แบบย่านๆ หั้นนะ โอ้ย ตาย ติ่งเกาหลี ขนาดอันนี้ เบิ่งทุกคน โอ้ ติ่งเกาหลี ได้ยินเสียงรถเบรกเมื่อกี้นี่ทุกคนตกใจย่าน
ดูไหม
หนูทอง หนูทอง